ถ้าตัวเมนของทุกคนของทุกช่องมารวมตัวกัน ทุกคนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปดูในเกมนี้ครับ
เดี๋ยวช่วยเหรอ
เอาบอมคนป่าที่ให้บอมมาแบกเอาบอมไปเล่นยอนเวท
ฮะ แต่คนเดียวอะ
ยอนเวทกับยอนกายภาพเจอกันวะต้นเกมชนะปะเนี่ย เวทชนะใช่ไหม
โอ้ชิว
โอ้ตัวเรามันไม่
เฮ้ยผมกดเลนเว้ยผมกดเลนเว้ยผมกดเลนพี่
เฮ้ย
แบบมืดมากเลยครับกิ่งไงไปไหนไม่รู้กิ่งไงเริ่มฟ้าจบบอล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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เพิ่งถึงแดงเพิ่งถึงแดงเพิ่ง
ไอ้
เชี่ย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 
ถึงแดง
แพนด้าฟิกแพนด้าฟิก
อะไร แหลมแล้วนะตายอยู่ ปึ๊บ
เสียฟิกเสียฟิก
ระวังโดนปิดนะระวังโดนปิดนะ
พี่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 ไม่ไม่
เสียฟิกเสียฟิกเสียฟิก
ระวังกระสุนยอนระวังกระสุนยอน
เฮ้ยบนนี่บนแกแล้ว
นาคอสด้วยดีตัวกู
เฮ้ยมึงมึงจะไม่มีใครบังกูจริงเหรอ
เฮ้ยเหมือน
เออบังหน่อยดิเออ
ไอ้เชี่ยเฉียวตัวกูไปนิดเดียว
เชื่อมัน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 
มันโถมออฟเหมือนสมัยก่อนเลยผมไม่อยากเล่นแล้วไหลเนี่ย
ไม่รอกูด้วยเดี๋ยวกูจะสี่แล้วไอ้ป่าโง่
โอ้จะวิ่งทันได้ยังไงเนี่ย
พี่ปั๊มแพนด้าง่ายพี่
โอเคโอเค
แพนด้ามันไม่มีมันไม่มีอะไร
จำไม่ทัน
มังกรก่อนได้ไหมอะ
หนีเลย
โอเคโอเค
ก่อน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 ไอ้เขาเอียงบนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก่อนก่อนดีกว่า เออนาคอสอยู่ข้างบนระวังโดนลิงก์ด้วยนะจ๊ะ
โหกิดเป็นนาคอสเหรอ
เดี๋ยวได้ เราเก็บแต่ครับ
เฮ้ยเขาจะเทรดเขาจะเทรด ผมซุ่มแล้ว เราเรามาได้นะเรามาได้นะ
เฮ้ยพี่ไปพี่ไป
เรามาได้นะพี่บีมาได้นะมาได้นะ
แต่พี่ไม่สี่อ่ะ
กด
ไปอยู่ไปอยู่ เฮ้ยนิดเดียวเอง
ได้ไหมได้ถึงไหม
กูไม่มีกูไม่สี่โอ้แล้วคลิปกูไม่เหลือแล้วอีอ่ะ
กลับมาไม่ทันก็เห็นอยู
พี่บีไม่ติดได้ไงอ่ะ
่ เออเมื่อกี้ไม่ได้เวลเหรอ
ไอ้เฮียแม่งแท็กกูเล็บยับเลย
ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น
ไม่ได้แท็กเลยเวทได้ปะเข้าอยู่
ไม่รู้ลองเล่นดู
ไม่รู้จะมีซิปเปล่าวะไม่มีพันนิดว่ะ
ฟาร์มฟาร์มพี่พี่ฟาร์มไปก่อน
ไปแล้วก็ไปแล้ว
ไม่มีพันนิดว่ะ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยววันนี้ได้วันนี้ได้
เอ้ยไม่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 เออเอ
สวยสวย สวยครับพี่เอ
เด็ก
ตีฟ้าก่อนครับผมใจเย็นเดี๋ยวนะเขาจะมาเฉือนโอ้โหลาคอสกินหมดเลยว่าเดินเลย
เจเจ
ข้างบนได้ไหมมีจับ
มีคนวาร์ปมามีคนวาร์ปมาล่าง
แพนด้าไม่อยู่หรอกแพนด้าวาร์ปล่างถอยนะถอยมา
มันได้วาร์ปมาแล้วลงแล้วลงแล้วไม่หลอกไม่วาร์ปหลอกไม่วาร์ปหลอกพี่มีเลือดน้อยพี่มีเลือดน้อย
เอ้ยผมวาร์ปได้นะ
ผมกลัว
เฮ้ยกลัวอะไรอย่าเพิ่งใจสอบ
<laughs> ผมกลัวโดนปาด
ไม่ต้องกลัว
กูโดนปาดทีเดียวแตกแล้วนะ
ไม่มีใครหยุดได้เลยเอ้ยแพนด้าในป่า
มีคนในพุ่มอุ้ยแพนด้าแพนด้าดักอุ้ยแพนด้าดัก
ไอ้เชี่ยมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เออ
ไปไกลสุด
ไหนบอกวาร์ปล่าง
ก็มันก็อยู่
ก็วาร์ปลงล่าง
ก็อยู่
ตรงล่างนั่นไง
ไปแล้ว
ก็ตั้งแต่ไหนก็ล่างพี่
ก็วาร์ปไปล่างกัน
เชี่ยไม่อ้อม
ก็มันอยู่ข้างล่าง
เขาอ้อมมาข้างล่างระวังครับข้างล่างระวัง
ไม่ได้เช็คด้วย
ไปมาช่วยมามามาลงมา
ข้างล่างครับโอ้โหเขาเอาใส่เอาสุดเอาสุด
ลงเหมือนกันลงเหมือนกัน
ได้มิกได้มิกได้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 เอาเอาต่อได้ไหม
ผมผมบล็อก เฮ้ยเอา
โอ้โหมันนี่มากเลย
โอ้โห
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
ว่ะมันหนืด ตีนมากเมื่อกี้จะถึงแล้วแต่ว่า
หน
โดนขัดตั้งไว้นิดนึง
ืดเหลือเกิน
มาบล็อกเฉยเอ้ยเราเดินแม่น้ำได้
มาฟ้าได้ปะสิบวิอ่ะ
ทันเหรอ
ดิจิตอลดิจิตอลหลบได้หมด
จุด
ไอ้หมีหมีเอาซ้าย
ไม่ได้ โคตรสวย
เอ้ยนี่อะไรเนี่ยคลิปกลาง
มาฟ้ามาฟ้าได้ไหมสิบวิสามสอง
เฮ้ยบัฟฟ้า
เข้า
หนึ่งเวท
บัฟฟ้าน่าเล่นนะ
ฟ้าเขาเหรอ
เวทเวท
แต่ว่ากิดอยู่นะ
เขาจะลิงไหมเขาลิงไปแล้วใช่ไหม
ผมการเล่นนะ
ยังได้อยู่อ่ะ
กดปลาไหลนึกถึงต่ออินเตอร์หูยแรงอะ
<laughs> นี่ยาวมันเกิดอยู่นั้นนั่นน่ะ
กูเล่นเน็ต
ตอนนี้มีดาบแซดพร้อมลุยแล้วเนี่ย
เฮ้ยแม่ยอนยอนเขารวยไง
เดี๋ยวจะไม่แย่งคลิปเดี๋ยวไปแย่งจะไม่แย่งคลิปดูหน่อยดูหน่อย
เห็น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 
ดูอยู่ดูอยู่
เขาออกรวย
จับไม่โดนตัวกากถอยก่อน
โอ้ยเมนตัวเมน
โอ้ก็ตัวมันเร็วอ่ะวิ่งทันยังไง
จับไม่โดนเขาบอกงี้
ก็จะ skill จะลง
ไปหน้าหายกลางระวัง
เราเอาป้อมล่างได้ป่าวะอยากไม่งั้นจะลำบากเดี๋ยวนะเขามันจะมาปิด
ไอ้เหี้ยกูเคลียร์เสร็จแล้วป๊อปคีบมาอีกแล้วอะ
อ่าต้องรีบเคลียร์นะครับพี่
อันติพี่พี่ติรูดไปเลย
เออ
พูดเลยก็ได้ครับ
รถถัง
เคลียร์ไปเลยไวๆลงล่างดีกว่าพาจอนเอาป้อม
ล่าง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 เล่นล่างเล่นมามามาล่างล่างต้องเอาแล้วผมว่าต้องเอาแล้ว
อดทนนะข้างบนนะอดทนนะ
ได้ได้ได้
ระวัง
ล่างต้องเอาแล้ว
คีปครบไหมข้างล่างถ้าคีปครบลองเล่น
โดนกิ้งใส่นะ
มันว้าไปกลางกิ
ดูได้เอ้ยเขาวับ
วาร์ปมากลางว่ะ
ดว้าไปกลาง
ได้แล้วเขาต้องอมหนี
อมหนีอมหนีโอเคได้ป้อม
มังกรมังกรมังกร
มันน่าจะกันได้เนาะเสียดายทำไมมันกันไม่ได้วะ
พอดีกว่าพอดีกว่าเฮ้ยไม่พอหรอไม่พอหรอวัยรุ่นหายหมดเลยว่ะ
ยาวได้นะครับ
ถอยได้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 ถอย
ถอยถอยไอ้กิดดักแน่เลยดิกิดโอเคกิด
อืม
กินมารับเฉยๆเราเราเข้ากลางได้มิกตัดเวฟแล้ว
โผกิดโผ
ตัดไว้มากลางไวมากลางไวได้
ไม่เพื่อนตีมก่อนเนี่ย
วันนี้โดนวันนี้โดนแน่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> วันนี้เราเนี่ยพลิกกันดิ
ฟิกแล้วฟิกฟิกแล้ว
เฮ้ยนาคอสฟ้าฟ้าโผล่อยู่คนเดียว
ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น
ไม่มีพันนิดว่ะตีฟ้าไอ้ตีนี่ไปแล้ว
เฮ้ยกูเคลียร์เสร็จแล้วทำไมคลิปมาบ่อยอย่างว่าเบื่อว่ะ
นะคอเจ็บนะ
แต่ลิมิกรวยมากเลย
มึงอยู่ตรงกลางมันก็ดีแล้วมันก็รวยอยู่แล้ว
ไม่ชอบเล่นเลนกลางเลยอ่ะ
ได้กลางเนี่ยได้กลางแล้วเนี่ย
ได้ไหม
บนไหนใช่บนไหน
เยส
เฮ้ยไม่ตัด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ของดี
แล้วนี่หว่า
ไอ้ควาย
ป้อมกลางป้อมกลางทันอยู่เนี่ยทันปะวะไม่ทันว่ะเคลียร์ไปแล้ว
ไม่ใจเย็น ทำไมมันมีสร้อยตลอดเลยอะ
ไอ้ป่าแบบมันแบบว่าเป็นสัตว์น่ารักไง
มีมีมีมวยนะพี่มาฟินจับโดนแน่นอนรอบนี้
เออดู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 ตรงดาร์กอยู่ ติปกิ้งแล้วลิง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 โดนลิง
รอรอเอ้ยได้นะได้นะบนได้นะ
ไอ้เหี้ยกูโดนหมีอีกแล้ว
ย้อนฟิกย้อนฟิก หรือไม่มีกิ้ง
เฮ้ยได้หมีป่ะเออเฮ้ยสวย
ถอยถอยถอย
เฮ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ยดาซี่โอ้โห
มา ตามชื่อดิไอ้ควายเอ้ย
ไอ้ยจอยกูต้องเล่นตัวนี้
เฮ้ยกลางกลางกลาง
ลงแล้ว บอมบอมมาบนเลยบอม
เร็วกลางก่อนโอ้แล้วกู
กลางมีคลิปตัวหนึ่ง
ในผมต้องรับกลางผมต้องรับกลาง
เจอนาคอสกูสู้ยังไง
ไอ้ไอ้หมีหมี flicker ย่ำกระหม่อมกูแล้วหมี flicker ย่ำกระหม่อมกูแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ย อึ๊บ เฮ้ย
กีจะตาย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 
เฮ้ยพี่บอมหนึ่งที
ไหวโอ้
โอ้โหไม่โดน
พี่
ไม่โดน
เฉย
กระสุนโอ้โหไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่บูมผมมาไม่ทันไม่ได้
โอ้เจอนาคอนที่ไปหลบยังไงซิกแซกซิกแซกต้องกันโอ้นาคอนห้าพันเลยอะวัยรุ่น
ยังขาดนิดเดียว
เฮ้ยเอาวะ
ได้เมื่อกี้แหละได้ช็อตเมื่อกี้แหละ
โอ้โหไอ้
<laughs> เฮ้ยอยากได้กลางว่ะ <laughs> ตัวมันอุ้ย
ที่ผมพุ่งเขาฟิกเดียวอ่ะพี่
อุ้ย
เหมือนสเปลอมตะฟิกใส่ผมผมทำอะไรไม่ได้
เอ้ยมันไอ้นี่มันบัฟมาที่มัน skill หนึ่งได้เรื่อยๆอ่ะรัวๆ
อืมทันไหมอ่ะ พุ่งปุ๊บฟิกปั๊บ
อืมจริงตีตีละตีสไลด์ตีเลย
กด skill หนึ่งโดนปุ๊บรัวๆ
เราเลทเกะโอ้โหจะบอกว่าเราเลทก็ไม่ได้อีก
ป้อมกลางเลยแต่นะ ไอ้บอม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 
เลดก็ไม่ไหว
เรา
รวยบอม
แม่ง
เรา
รวยบอม
ก็มียอนเหมือนกัน
ก็
<laughs> ย้อนฝั่งนู้นมี
เราก็เลทอยู่
เติมเวทกูรวยอยู่
ย้อน
แต่เขาเลทกว่าเพราะเขามียอนแท้
<laughs> ย้อน
ไม่ตอนนี้พาผมเล่นอ่ะผมยิงตามเลยตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยมาเลย
ลุยเลย
ผมพูดจริงนะเนี่ย
ข้างล่างโดนไหวไหมโอ้โห มิกสู้สู้
มาเดี๋ยวผมกันให้มา ไปไหนอะเราไปเคลียร์บนหน่อยไหมบนมันมีเวฟอะ
ไหวปะวะ
ไม่ไหวหรอกหมดแล้วหมดแล้วแดมหมดแล้ว
เอาไงใครจะไปไหนก็ไปกูก็ไม่รู้จะเดินไงนะ
ยอด สวยจะ
ต้องรับเวฟก่อนนะพี่
ผมไปปิดผมไปปิด
<laughs> เราเวฟก่อน
พี่เวียพี่หาค่า assassin ไปเลยพี่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้วะ
แบบ คนเดียวอ่ะเล่นคนเดียวอ่ะ
อยากได้ dark ว่ะกิดตายอ่ะได้
ฟิกใส่ฟิกใส่อ่ะ
dark เนี่ยต้องเอา dark ต้องเอา dark
กูโดนแต่ assassin ฆ่าตอนนั้น
เดี๋ยวพี่ฟิกใส่ดีพี่แบบเติมอ่ะไปเติมคนอื่นอ่ะ
เล่นไม่เป็นจริงว่ะเลนกลางอ่ะเฮีย
ฮัลโหล เฮ้ยวัยรุ่น Dark Slayer
ตีดังไหมพี่ตีดังไหม
ตีตีตี
เนี่ยพี่หายตัวไปไปแท็กไปแบบไปซ้อนคนอื่นอ่ะ
แรงกว่านี้ไม่ได้เหรอมีคนแอบอยู่ว่ะผมไม่มั่นใจในการผลิตเลยผมโดนแย่งบ่อยมากช่วงนี้
อ่ะหมีโผล่แล้วหมีโผล่แล้ว
อุ้ยบอฟฟินกลัวทุกอย่างชีวิต
มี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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เฮ้ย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 
เห็นไอ้เป็ดบ้าไปเฮ้ยเฮ้ยดูกู
เฮ้ย เมื่อกี้ใครรูดเนี่ย
ดูกู
ไม่รู้
ตายเลย
ไอ้สัสดูกู
โทษที
ดูกูช่วยกูทีกูต่อยเวิร์ด
เออแป๊บนึง
เออฟิลซันช่วยกู
เออ
โอ้ย
เมีคนรูด
กูต่อยไม่โดนหมัดแม่งเล็งที่หายเลยเนี่ย
เฮ้ยกิจอยู่ไหนเนี่ย
พี่ดอยโดนรูดตายห่าไปเลย
ไอ้กิดอยู่บูกิดอยู่บูกิดอยู่บู
กิจโอเค
เหี้ยกูแบบ
แรงจริงครับแรงจริงครับซิปเวทแรงมาก
อยากอยู่สยองไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้โห
กูแม่งมีสองตัว
โทษทีครับผม อุ้ย
ไอ้กิจจะเติมนะไอ้มัฟตรงนั้นถอยนะโอเคกลาง
เออ
เนี่ยทำไมกูต้องเป็นตัวนี้วะเป็นคิกซี่กู
ใช่กูก็คิดอยู่ทำไมต้องเป็นตัวนี้
เขาเวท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  เวทแดงเวทแดงแต่เราทำอะไรได้ไหม
ดักไว้นะ ต้องดักไว้ ผมพี่กูในกูดูแดดนะฟีดหมดแล้วมันสามแดด
ไม่ทัน
<laughs> มันมีแบบที่กูมีอะสามรอบอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วแล้วจะล้อเลียนตัวเองทำไม
<laughs> มันมีแบบที่กูมีสามรอบอ่ะ
มี มี sound effect ด้วยฟีด
จับจับเอ้ยโอ้โห
เอ้ยกลางสาม
ก็ง่ายเหลือเกินทำไมต้องไปซิปเนี่ย
เชี่ยอะไรวะ
มันอมไปแล้วนี่ เฮ้ยดอยข้าวอยู่อุ้ยหมีย่ำยอนรูดฟรีข้างหลัง
บอกอะไรดีวะ
เฮ้ยเวฟสวยเนี่ย
เล่นเล่นล่างก่อนเล่นล่างก่อนเล่นล่างก่อนอย่าเพิ่งเอามังกรเล่นล่างก่อนเล่นล่างก่อน
ไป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 
เราไม่มีเลือดนะเล่นไปก่อนนะเล่นไปก่อนนะเราให้เก็บเลือดเฉย
มีมีมีหนึ่งคนที่มี
ไอ้ไม้อึ๊บ
เฮ้ยเหี้ยมัน มันเชี่ยเลยอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเขาซ้ายยาวเลยว่ะซ้ายยาวเลยนะซ้ายยาวเลยนะน่ะ
สวยสวยได้แล้วพอแล้วมังกรมังกร
เฮ้ยกูตายกูจะตายกูจะตาย
เดี๋ยวขึ้น ขึ้นไปกันบนให้เดี๋ยวขึ้นไปกันบนให้
ๆกลับไปกันคนหนึ่งกลับไปกันคนหนึ่ง
กูจะตาย
ยาวไปเลยยาวไปเลย
ฝากเคลียร์กลางด้วย
เราขอกลับบ้านกันเนาะ
กูว่ากูจะโดนฟิลซันตายปะวะ
ตอนนี้ผมจับไม่ได้เลยอะจับมันอมมันอมเกลี้ยงเลย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยมันมียอนมันมีตัวเลี้ยงยอนเราไม่มีตัวเลี้ยง
มีไม่มีนี่หว่าพาเล่นอย่างเดียวงั้นพาเล่นอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยง
<laughs> ไม่มี เล่นได้นะไม่มีเลี้ยง
ทางไหนดีไปรุ่น
ระวังแพนด้านะแพนด้าหายนะระวังเอาขวาเอา
เมื่อกี้ไม่ออก
ใช่
ขวาหาย
มาของผม
ใช่แพนด้าแพนด้า
เอาขวาเงียบนะระวังนะ
แฮกแมป
เช็คให้เช็คให้ ไม่มีพุ่มซ้ายไม่มีอยู่เขาอยู่ตรงเอียงบนกันหมดเลย
โอเคโผล่แล้วโผล่แล้ว
ลองดูไหมลองเล่นดูไหมนาคอสอยู่นู่น
นะคอร์อยู่ซ้าย
ผมผมจะบวกให้นะแล้วก็มา
น่าจะมีซ้ายหลายคนนะสองสามคนลองปิดได้นะ
โอ้โห
เก็บรู้ปิดเก็บเก็บมันรู้ว่าโดนปิด
อุ้ย
เป็นล้านเลย เนฟล่างกำลังจะเข้า
เล่นบนเล่นบนได้เล่นบนได้เล่นบนได้ป้อมเหลือนิดเดียว
ได้ดาร์ก ป้อมทีหนึ่ง เดี๋ยวฉีดให้เอง จึ๊บ
สุดยอดเลยตัวมึงโคตร
ดาร์กเกิดพอดีอ่ะ
พอแล้ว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 
ติดอยู่ล่างอ่ะวิ่งไม่ทันนะตัว
เฮ้ยหมีหายแล้วหมีหายแล้วหมีหายแล้ว
ติดเคิร์ดนะ
เดี๋ยวผมไปกันล่างให้ไปกันล่างให้เล่นปกติไปเลยเดี๋ยวไปกันล่างให้
หมีหายนะหมีเอาขวาหมีเอาขวา
วิโทษทีไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ
โอ้เกือบแตก
อุ้ยเฮียการไม่เคยทันเลยตัว
มันดูไม่มีเออตัวมัน
<laughs>
จะวิ่งไปทางไหนอ่ะไอวีมึงก็ต้องเช็คพุ่มมึง
มิกไม่ชินทัมมิ่งไงมีหนึ่ง
เดี๋ยวผม
วิ่งเข้าไปเลยในพุ่มมา
ฟื้นมีหนึ่งฟื้น
ไปเติม dark ได้ผมดันล่างเคลียร์ล่างไปเติมเติม dark
ตีอยู่มั้งอ่ะ
ไม่ได้ดิให้ผมมันตี ไม่ได้
เหนียวหลังจังเลย ปิดได้นะเนี่ยปิดได้นะเนี่ย ได้กลางด้วย
ไม่ยากเท่าไหร่ปะจับได้
ได้กลางได้กลาง
โอ้ยหมีแม่งหายว่ะ
หมีล่างหมีอยู่ล่าง
โอเคโอเค
ระวังระวังลองขวาลองขวา
โอ้ผมยิงแรงจัดเลย
เงียบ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 มันเงียบอยู่
โอ้โหหมัดเหี้ยอะไรต่อยยากกันวะ
สบายสบายไม่มีอะไร
อืม
ขอแข็งให้ตัวเองเถอะ
รอรอ
นี่เขารอทีเดียวปะเนี่ยเขาจะกิ้ง
อ่าไปไล่นาคอสตอนนี้อะนาคอสถ้าจะอมตะอยู่ถ้าไม่เข้าพลาด
ใช่ใช่ใช่
อืมก็ต้องดักตัวที่แบบที่มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆแพนด้านี่ดูปิดง่ายสุดไหม
แพนด้ากำลังจะออกจากเวทแล้วมีแข่งด้วย
มาบอนนี่ยอนอะไรเงี้ยง่ายกว่า
ยืนติดกันนะดินั่นน่ะติดกันสามคนทิปอยู่ใกล้
ก็ ต้องรอให้มันอมเล่นแล้วก็จับเลยอะไรเงี้ยแบบอมเอาเกาะอะไรเงี้ยแล้วจับมับเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่หรอกเขาคงรู้เขาต้องระวังหน่อย
เอ้ยกีดมึงทำเหี้ยอะไรวะรำคาญว่ะ
ๆซ้ายเข้า <laughs> กูก็หลัง
ไอ้เหี้ย
อยากไปตีเหมือนกัน
ไปดันบนผมมีการไม่ไม่ต้อง
ไม่ได้
ทำ
ไปผมไป
ยังไงเหมือนกัน
เหี้ยอะไรตั้งหนาเนี่ย
กันบนเอง ผมไปกันบนเองผมไปกันบนเอง
เฮ้ยปลาไหล ปลาไหลไม่ตามนะปลาไหล
วิ่งตามมันทั้งวันแล้วเนี่ยมันสามแดดผมฟู่แดดเดียว
<laughs> ปลาไหลตามหน่อยนะปลาไหลนะเฮ้ยไม่ดีเลยมุมนั้นน่ะ
เฮ้ยมันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่น
อืมมุมนั้นเราจะเข้าไม่ได้นะน่ะ
ผมมาผมมานะผมมานะ
กิดก่อแตกมันมันล่อมันล่อกูว่ามันตีล่อ
ได้ได้ได้
หายไปไหนหมดวะแพนด้าก็หาย
ยังรออยู่ หมดเวลาแล้วมันไม่มันไม่ทันเดี๋ยวเราไปเคลียร์ดาร์คข้างล่างก่อนไหม
เวฟล่าง
กูรู้สึกกูไม่มีประโยชน์เลยเกมนี้ไอ้เหี้ย
แต่ว่ามีคนไปบน
มันไปบนอีกแล้วแต่กูเดินมันวิมันแดด
เฮ้ย <laughs> พยายามหน่อยดิ
มิกมิกเร็วหน่อยมิกเร็วหน่อยซื้อไป
ตัวมันบัฟมามันสไลด์สไลด์ทิมทิมอ่ะ
คืออะไร
ซื้อไปวาร์ปหน่อยมิก
เออ
ไปวาร์ป
ทิมทิมสไลด์สไลด์ทิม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 นั่นน่ะ
ไปแบบมึงแดดกูเดินมา
เฮ้ยเฮ้ย warp กลับมา
ไอ้ไม้ไม่ออกมาเลยโคตรเหี้ยเลยอะ
<laughs> ตามก็ไม่ทันด้วยนี่
มีออฟนะพี่พี่ไหมมีออฟนะ
เฮ้ยโหโดนปิดแล้วว่ะ
เขาจะโอ้เขาซ้ำเขาซ้ำไม่เอาถอยถอยลองปิดได้ไหมหน้าปิดอยู่นะ
เฮ้ยพี่ไม่มีอัน
มันเจ็บนะมันเจ็บ
น่าเล่นนะ
ตีสิบวิเก้าวิ
นะเว้ยมันโดนผมไป
เออ
เก้าวิ
ไป
เจ็บนะเว้ย
มันมีมันมีอมใช่ไหม
ไปไป แต่มันเดินช้าจังอะ
เก้าวินะพี่มีอันตีเก้าวิ
เขาอมได้
วียัดดีๆ
ผมแล้วผมแล้ว
ข้างล่างเข้าลึกลึกเลยว่ะ
โอเคเขาจะเขากิ้งแล้วเขากิ้งแล้ว
ล่างลึกเลย
ล่างเข้าอีกแล้วใครวะกูอีกแล้วเหรอมา
<laughs> นั่นแหละวิ่งไปนี่
เฮ้ยเอาสักเลนดิกูซ้ายขวาซ้ายขวา
<laughs> ก็ไม่มีคนไหนวิ่งทันแล้วเนี่ย ที่เขาเร็วสุดก็นั่นแหละ
เลนหนึ่งเลยไม่อีกฝั่งเลยกลางไว้คนสองคนพอ
กูดักกิจมึงกิจจะตายปะวะ
ไม่ตายไม่
ไม่ตายพี่
ยาก
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่มีทอยมีทอยมีทอย
มีทอยกับดาบวีคไม่ตายหรอก
ดันอ่ะมันดันมันจะดันบนก่อนเล่นนะเนี่ยมึงระวังแอลซ้ายนะไอ้มัฟเดี๋ยวก็ร้องนะ
ใช่
โอ้ผมมาล่างแล้วว่ะเฮียแล้วก็เกิด
ว่ามันจะเล่นข้างบนอีกทีหนึ่งเลย
แพนด้าอยู่นี่นะ
อ่าโอเคไอ้กิจโผล่บน
นาคอสอยู่บนนาคอสอยู่บน เฮ้ยลองเล่นเอาเล่นกลางแล้วเล่นกลางได้ปะ มันมีแค่ซิป
จับโดน
เฮ้ยสวย
จับจับ
มัน
อื้อหือ
มันอมขึง
ไปบนให้หน่อยดิไปบน
เฮ้ย
ซ้ายอ่ะต้องมีใคร
ให้คนหนึ่งสิ
กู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 ก็ได้กูก็ได้กูได้กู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 
อ่ะไม่รู้อ่ะใคร
กูอันตีรูดเลย
วิ่งไม่ทัน เฮ้ย
นะขอเล่นต่อนะ
ว่ามันเอาเอาสุดแน่เลยว่ะ
เฮ้ยเอา
ผม
ไปปิด
เอาได้นะ
ดักผมดักได้ผมดัก
ไปปิดอยู่ไปปิดอยู่
ตายได้นะ
เออดอยถอยดอยผมดักดักดักหัวขโมยขโมยเลน
โอเคไม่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 
ถ้ามันแดดแดดแดดโดนผมแน่
จีด อืม เออ
ไม่โดนไม่มีอีกแดดหนึ่งไอ้เหี้ย
กลาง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 
<laughs> ไอ้ตัวมันวิ่งไม่ทันแน่จริงอย่าวิ่งดิวะ
แดดเดียว มันมันออกต่อให้ไม่ออกรองเท้านะโอ้ออกนะ
มันจะตีดาร์กปะวะเนี่ย
ยังยัง
ตีไวด้วยดิ
ต้องต้อง
ย้อน
ผมอยู่บนให้ผมอยู่บนให้
เออไหวเป็ดไอ้ไอ้เป็ดความมั่นใจมันอาจจะทำมันอาจจะรูดนะผมแรงผมแรง
ยังยัง ยังยังไม่ตีไม่ตี ดอยรีเลือดนะ
ถ้าถ้าเอานาคอสไม่ได้มันก็จะโยกอยู่ไงเลย เราต้องสู้ไฟตรงสี่ให้มันไหวได้ไหม
เรา เราต้องเราต้องหาจังหวะที่นาคอสแยกแล้วเราต้องไดให้ได้อีกรอบอะ
เออ ต้องสู้ไอ้ต้องสู้ไอ้ตรงสี่ตรงนี้น่าจะสู้ได้นะ
มึงระวังมันยิ่งอมอมยัดเราอ่ะเออ
เมื่อกี้ก็ มันไม่น่าอมยัด
อย่างหนึ่งอ่ะ
เราหาไฟเลย
เราแล้วเพราะมันรู้ว่าเรา
ไม่มียัด
ผมดัน
รออยู่
หนีมา
สูง เราหาไฟหาไฟหาไฟ
หาตีไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่รู้
นี่นี่ดูดูผมแม่
ลองตีได้ไหมฝืนตีตอนนี้ได้ไหม
ไอ้ตีตีได้เนี่ยตีได้ตีได้ตีได้ตีเลยโอ้แต่ยอน
ตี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 มา
คนเยอะเลย
เวท
เดี๋ยวกูกันให้ไปเอ็มเอ็กดูอยู่มา
ระวังลิงก์ด้วยนะครับ
ไวอยู่นะเราไวอยู่นะ
อืม
กินมากินมา
เดี๋ยวขอมาพันดีๆนะ
อุ้ยโอ้โหโดนยกปึ๊บ
โอเค
ตายฟรีไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
จับสองจับสอง
ได้ยอนได้ยอน
ได้มั้ย
จับสอง
ได้ยอน
สวยสวย
แล้วมัฟจับสองมัฟฉีดเออเฮ้ยใครก็ได้ช่วยมัฟด้วย
เฮ้ยบัฟใจเย็นด้วยเออสวยไอ้กิจจะตายกิจจะตาย
ไอ้กูวิ่งไปหากิจอยู่พี่
กิจยังไม่มีตายกิจเกิด กิจอยู่ในพุ่มในพุ่ม
มามี
บอม
ในพุ่ม
พี่มาพี่มาไม่กิน
แป๊บนึงกูติดไอ้
โถ่เอ้ยหิวเหี้ย
ไม่ได้หิวกูหนีไม่ได้กูติด
เออดิเอามันดิมันต่อดิสัตว์ควายเข้าไป
เออ เออยอนเวทมันเก่งกว่ายอนกายภาพเว้ยนะ
มัน
จริง
มามีคลิปแล้วมีคลิปแล้ว
ยอน ยิงยิงผมไม่เข้าเลยนะ
จริงย้อนเวทเก่งเออย้อนกายภาพเว้ย
มันดีกว่าตั้งเยอะปะโถ
เออ
เอาไปดีเข้าไปดี
กูแม่งมาเล่นตัวเหี้ยเลยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เนี่ยวันนี้กูเล่นอย่างเก่งเลยนะ
ฉีดหน้าไปดิฮัลโหลฉีดเข้าไปที่หน้าเอาดาที่มันโกงว่ะ
damage กูจะถึงห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย
สวย
เรียบร้อย
สวยสวยสวย
โอ้ขอบคุณครับผม โอ้โหได้โหลดด้วย
การถ่ายถึงเงียบ
อย่างชอบเลย
เงียบๆแบบถูกแล้ว
แพนด้าล้วงย้อนเวียนไม่ไหว แต่ปลาไหลล้วงย้อนกายภาพไหวมันยิงไม่เข้า
แล้วสวนเข้าให้แล้วมาจับสองอาที่มันก็กลมเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย
เนอะ
โอ้โห
ล้วงทั้งเกมเลย
แม่งแอคเลย
มัฟฟิน เอ็มวีพี
พีพี
แม่งแอคเลย
กู
ไม่
แล้ว
วิ่งทันอีกตลอด
เป็นไรเราไล่เรียกกันสุด
แล้วมันแอคเลยไงโอ้โห
ยังไม่เห็นยังไม่ได้แต้มเลย มีวัดระยะทางวิ่งปะวะ อะไรได้แต้มอ่ะ
มึงวิ่งไกลสุดเงี้ยเหรอ
ไกลสุดเลย
ๆมีมีได้แต้มนี่ไงของนิ่งจัด
เรดเมจก็พอๆกันนะ
เหมือนเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้สามเปอร์เซ็นต์กับ
ของที่จะจัด ต้องไปฝึกเล่นกันนะครับดาร์ซี่นะฮะเม็ดส้ม
เก้าจุดเก้าอ่ะแต่ของเราเล่นยากกว่านะเกมเนี้ย
ของจริงจัดๆเลยว่ะของจริงอะจังนี่จัด
นิดหน่อย
อันนี้คือกระชับมิตร